สวัสดีครับ ผมมาอธิบาย action ของเจ้า Deva เมื่อวานนะครับ ก็อันนี้ผมมา replay ของเมื่อวาน ก็เมื่อวานนี้นะครับ มันขึ้นมาด้านบน แล้วมันก็เหมือนกับจะพัก พอจะพักปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่า time frame เอ็ม หนึ่ง กลายเป็นขาลงนะครับ มันก็เลยเข้ามาตาม time frame ของ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งกราฟนี้เป็นกราฟ เอ็ม ห้า นะ กราฟนี้กราฟ เอ็ม ห้า แต่ว่ามันจะมีการตีท่อนเทรนใน เอ็ม หนึ่ง ด้วย แล้วมันมองว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเป็นหลุด low break low เนาะหลุด low เป็นขาลงแล้ว มันก็เลยเข้า short มาตาม เอ็ม หนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ก็เล่นตาม เอ็ม หนึ่ง ไป มีการดีดมาระหว่างวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ผมเร่งความเร็วนิดนึง หลังจากนั้นมันก็ทำกำไรได้เนาะ แล้วกำไรได้เยอะอยู่ แต่ว่า แต่อ่ะผมหยุดตรงนี้ละนะครับ แต่ว่ามันต้องการระยะเฉลี่ยของท่อนเทรนอยู่ที่ สี่จุดสาม จุด สี่จุดสาม จุด ซึ่งจริงๆมันลงมาแล้วมันได้เกินแล้วแหละ แต่ว่ามันดันถอย ซึ่งการถอยเนี่ยมันจะดูจาก maximum ด้วย มันเป็น nominal exit เนาะ คือพูดง่ายๆเป็น exit จากจากตัวเลขอย่างเดียวล้วนๆของกำไรนะครับ ถ้ามันทำกำไรเกินกว่าที่จะ satisfy ได้แล้ว แล้วมันดันถอยมาเยอะ ถอยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะปิดนะเพื่อที่จะล็อกกำไรไว้ ไม่แล้วมันก็จะหาจังหวะอันซึ่งตอนนี้มันคือจบช่วงเช้าละ พอจบช่วงเช้าเนี่ยมันก็กำไรไปไม้หนึ่งละนะครับ ไม้หนึ่งนี่เท่าไหร่ผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสรุปอีกทีเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็รอช่วงบ่าย รอตลาดบ่าย ซึ่งตลาดบ่ายเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ทำอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะเลื่อนมาให้ดูด้านล่างด้วยอ่ะตรงเนี้ยสิบเอ็ดโมงมันยังอยู่ช่วงเช้าอยู่ ซึ่งหมายความว่าถ้ามันจบเกมเช้าเทกำไรแล้ว หรือปิดขาดทุนก็แล้วแต่เอาไม่สิถ้าว่าขาดทุนช่วงเช้ามันยังไม่ปิด แล้วมันจะไปต่อจะไปสู้ต่อช่วงบ่าย แต่ถ้ามันกำไรช่วงเช้าแล้วมันก็จะปิดแล้วมันก็จะไม่ทำอะไรแล้ว จนกว่าจะจบช่วงเช้าแล้วไปไปหาจังหวะเข้าต่อในช่วงบ่ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็จะเร่งความเร็วไปหน่อยให้มันเข้าไปช่วงบ่ายเลยอ่ะนี่เข้าสู่ช่วงบ่ายเข้ามาปุ๊บ ลักษณะคือมันลงมาอยู่อยู่ในโซนล่างแล้วของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซึ่งมันจะไม่เข้ามันจะรอจังหวะ เอ็ม หนึ่ง กลับตัวเป็นขาขึ้นเพื่อที่จะเข้าแต่มันดันหลุดหลุดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ย้อนหลังกลับไป สิบ โลของ เอ็ม วัน นะครับ มันหลุดหมดแล้วมันก็จะ follow ซึ่งไม้นี้เป็นไม้ follow เป็นไม้แรก ซึ่งเป็นไม้หนึ่ง หนึ่งคอน หลังจากนั้นมันก็กลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับในใน เอ็ม วัน เหมือนกันนะ ทั้งหมดเนี่ยเรามองใน M ชาร์ตเนี่ยเป็นชาร์ต เอ็ม ห้า นะครับ แต่ว่าไอจุดเข้าออกเนี่ยคือ เอ็ม วัน หมดเลยนะครับ มันลงมาแบบว่าหลุด low ของทุกย้อนหลังไป สิบ low ของ เอ็ม วัน เนี่ยมันหลุดมาแล้วมันเลย short มา หนึ่ง con แต่พอหลุดปุ๊บมันดันดีดกลับไปทำเป็นทรงขาขึ้นยก high ยก low ใน เอ็ม วัน นะครับ มันก็เลย buy สู้ ซึ่ง buy สู้มันก็จะ buy triple lot ด้วยจาก หนึ่ง เป็น สาม นะครับ หลังจากนั้นมันก็ ทำท่าออกข้าง sideway ไปตลอดช่วงบ่ายเลย พูดง่ายๆคือเกมบ่ายเนี่ย มันไม่ไปไหนเลย มัน sideway อยู่แค่เนี้ยนะครับ มันก็เลย ก็เลยแก้เกมไม่ได้นะครับ เพราะ trade setup เนี่ยเราต้องการให้มันเลือกสักทางหนึ่งเพื่อที่จะแก้เกม แต่พอแต่พอมันไม่เลือกทางมันก็เลยแก้เกมไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ค้าง สอง ไม้เนี่ยไปจนจบตลาดบ่ายเลยนะของเมื่อวานนะครับ ก็ ลักษณะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะผม เร่งให้จบวันอ่ะจบแล้ว นี่คือประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งเนาะ ประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งซึ่งเราจะขยับให้มัน late ออกไปอีกหน่อยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ปิด ปิด scalp ไม้ scalping นั่นเอง มันก็จะปิดไม้ scalping ถ้าเป็นไม้ follow trend แล้วถูก trend มันก็จะถือหอกไปเนาะแต่มันไม่มีไม้ follow trend เมื่อวานนี้ ก็โอเคสรุป เท่านี้นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับ สวัสดีครับ